หอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ
เอาใครร้องได้ช่วยร้อง ช่วยกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับนี่อยากเห็นแฟลชพี่น้องครับแฟลชโทรศัพท์พี่น้องหลายผู้หลายคนว่าอยากเห็นแฟลชโทรศัพท์เอาช่วยปิดไฟแล้วเปิดแฟลชให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจถือว่าเป็นงานแรกวันแรกครับพี่น้องครับแสงสว่างสีสันไหนครับ เอาแฟลชมา
เด็กตา ดำๆก็มุดม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังทำแก่พุ่นหมอสามยังนำเสียงใจที่มี กับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตักสุนเก็บตาเก็บมี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ช่วยกันร้องครับ เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเอารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงงว่าหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้ บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพอเหมือนสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี FC นำเขา
นี่เสียงแฟลชแสงของแฟลชเปรียบเสมือนแสงสว่างของชีวิต มาพี่น้องผู้ใดมีความหวังความฝันครับมอบให้กับน้องสาวลูกสาวหล่าผู้นี้ ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
คนละดวงนะคะเด้อ ลองได้ซอยกันลองค่ะ หอบเอาความฝั น มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงง ว่าหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลุงป้า ให้ใจเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ
สู้ๆเป็นกำลังใจ
ไปอีหลาไปรับมาไล่สะกอนลูกขอบพระคุณ
มื้อนี้เป็นมื้อแรก
จ้า
ที่ขอกำลังใจจากพี่แกน้องด้วยแสงแฟลชโทรศัพท์
ด้วยแสงแฟลชอ่ะมาอะไรวันนี้ก็ทะลุ100,000กว่าบาทอีกแล้วเมื่อคืน600,000กว่าพี่น้องเหยียบ700,000กับพ่อคำหนังอีก5 บาทอยู่โคราช
ขึ้นนี่นะ
จ้า
บ้านปันไปตีมวยวะ
เนี่ย
กับงานเพลงหอบฝันมาหลังห้าง
ออกฝันมาหลังหานของหมูกับพี่ซิงเกิลใหม่คือกัน
ของเจ้าซิงเกิลนี้อย่าง
หอบหมาเลียนอ้อมบ้าน หอบเอาหมาน้อยแล้วก็เล่นอ้อมบ้าน
เมื่อนี้ลูกสาวหลาบ่ได้อยู่น้ำพี่น้องบ่ได้อยู่รับฉากบ่ได้อยู่รับจนแกงเป็นอย่างวันทีสิไปเขาใส่เสียงมืออื่นครับกับงานเพลงใหม่ เป็นผลงานเพลงที่เกี่ยวกับผู้สาวสักหน่อยมีความหัก
จ้า
ซื้องานเพลงอย่างก็ลูกหลา
เลือกเขาสาอายค่ะ
เอาคือว่าจังสัน
เอาไปเนี่ย
ห้องก็สวยอยู่ไหม
เห็นไหมครับพี่
แบบ ผู้บ่าวเขาไฮโซโหดนะคะเฮามันเป็นเด็กหน่อยกับโบโลเนาะค่ะอยู่นั่งโขกหัวขอกห้วยอยู่ตั้งทงหน้า
อยู่
เอาพอคนกันมาคือแม่งเมามันจะใส่อีก
เอาไปบอกเวทีบ่นี่ถ้าพูด